สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นกก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางในชีวิตของพี่นก แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ที่จะพูดนะคะ ก็จะเล่าเรื่องการสร้างวินัยในด้านการออกกำลังกาย ถือว่าเป็นการแบ่งปันอีกแง่มุมนึงนะคะ ในชีวิตของพี่นกในเรื่องของการเลือกเมื่อวานนี้นะคะ เราพูดถึงพลังแห่งการเลือกในขณะที่เราเจอคำวิจารณ์ แต่วันนี้พี่นกอยากจะพูดถึงพลังแห่งการเลือกนะคะ ที่จะออกกำลังกายแล้วก็สร้างวินัยให้กับตัวของเราเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่นกอยากจะบอกว่าการที่เราจะสร้างวินัยให้กับตัวเองเป็นเรื่องที่ท้าทายอีกบทเรียนหนึ่งนะคะ ซึ่งพี่นกเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการออกกำลังกายเลยนะ บอกทุกคนก่อน แล้วก็ชอบทำงานเป็นคน introvert นะ ชอบทำงานนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ใช้สมองเนี่ยมันจะทะลุไปอีกมิติหนึ่งเลยนะอ๋อคือคือเวลาทำงานแล้วคือทุกอย่างไม่สำคัญ อาหารการกินเดี๋ยวออเดอร์เอาไม่มีการสั่งไม่มีการเลือกว่าเราจะกินอะไรดีแบบเพื่อจะมีประโยชน์ คือเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งสั่งสั่งกินอะไรก็ได้ เราทำงานเป็นหลัก อันนี้คือชีวิตพี่นกนะคะ ความเป็นจริงเป็นแบบนี้ แต่พอเราอายุมากขึ้นน่ะ พี่นกเริ่มตระหนักนะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือก แต่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกับการทำงานอย่างหนึ่งของเราทีเดียว เพราะว่าเราจะต้องรักษาสุขภาพให้สุขภาพของเราแข็งแรง แล้วก็มีสัดส่วนที่เหมาะสมอะไรแบบนี้พี่นกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะทุกคน แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วก็มันจะอยู่ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง กินเยอะ เจ็ดสิบสาม พุ่งพุ่งคือสามารถพุ่งไป เจ็ดสิบห้า ได้ และ แปดสิบ ได้อย่างรวดเร็วอะไรแบบนี้ เออ แล้วคราวนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยในพระคัมภีร์ก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้า แล้วเป็นที่สถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราต้องใช้ร่างกายนี้ไปอีกกี่ปีอะ อ๋อ ถ้าพี่นกอยากจะอายุ เก้าสิบ มันต้องหมายความว่าต้องดูแลร่างกายแล้วต้องอยู่กับร่างกายนี้ไปอีก สี่สิบ ปีอย่างเงี้ย แล้วในพระคัมภีร์ในหนึ่งโครินธ์ที่พี่นกพูดเมื่อกี้นี้อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบนะบอกว่าเราไม่ใช่เป็นเจ้าของตัวเราเอง แต่พระเจ้าเนี่ยซื้อเราเอาไว้แล้วตามราคาซึ่งเป็นราคาที่แบบแพงมาก เพราะว่าพระองค์ซื้อมาด้วยชีวิตของพระองค์ ดังนั้นเราต้องถวายเกียรติร่างกายของเรานะคะ ให้ให้ดีเลย คือต้องดูแลร่างกายนี้เป็นการถวายเกียรติพระเจ้า เป็นการเหมือนเรายืมร่างกายที่พระเจ้าให้ คือเราเป็นคนอารักขาดูแลร่างกายนี้เนี่ย พี่นกก็มีความรู้สึกเฮ้ยร่างกายของเราเป็นที่อยู่อาศัยของพระเจ้า เป็นพระเจ้าอยู่ข้างในเราอะ เออ แล้วเราจะปล่อยปละละเลยให้ร่างกายนี้แบบเพลมันไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คือก็รู้สึกว่าถึงเวลาละที่เราจะต้องมาดูแลวิหาร คราวนี้มัน มันอยากจะบอกว่า พี่นกพยายามมากเลยนะที่จะสร้างวินัยในการออกกำลังกายตอนที่อยู่ช่วงโควิดนะทุกคนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยพี่นกก็เริ่มออกกำลังกายด้วยการแบบเปิดคลิปออกกำลังกายใน YouTube เนาะเออแต่มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าวันนี้เราทำใช่ป่ะ แล้ววันพรุ่งนี้เราก็ผัดวันประกันพรุ่งอ่ะคือบอกแล้วไงว่าชอบทำงานไม่ชอบออกกำลังกายไม่ชอบเหนื่อยไม่ชอบต้องทำอะไรลำบากต้องมาอดทนแบบเก่งอยู่นะแล้วแบบมันทรมานอะออกกำลังกายหลังจากนั้นพี่นกก็เอ๊ะมันไม่ได้อะพอเราเปิดคลิปเราไม่ได้เราต้องมีเทรนเนอร์เราก็ไปซื้อคอร์สนะคะมีเทรนเนอร์ออนไลน์พี่นกก็ทำเขาส่งคลิปมาให้ว่าอ่ะวันนี้นะทำห้าคลิปนี้นะห้าคลิปนี้แต่ละส่วนเราต้องออกกำลังกายพี่นกก็เปิดคลิปที่เขาส่งมาให้แล้วก็ทำท่าตามเขาอะในในคลิปเลยเออแล้วพอเราทำไปถึงตอนที่แบบอ่ะเซตนี้อาจจะทำไหวแต่พอเซตที่สองเราเริ่มไม่ไหวละเราก็ไม่ทำหรือท่าไหนที่มันยากๆมันทรมานนะหนักเกินไปพี่นกก็เลือกที่จะข้ามไปทำเฉพาะท่าที่ทำได้เพราะงั้นพอเราทำแบบนี้การเปลี่ยนแปลงในร่างกายเรามันก็ไม่เกิดขึ้นถูกไหมคะนี่คือเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับบางคนแล้วก็สำหรับพี่นกนะดังนั้นพี่นกอยากจะบอกว่า เรื่องการออกกำลังกายเป็นเรื่องยากจริงๆสำหรับพี่นกแล้วก็พี่นกต้องมุ่งมั่นอะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้พี่นกก็ได้รู้แล้วว่าพระเจ้าก็คอยช่วยเหลือเราในทุกอย่างที่เราพยายามนะพี่นกทำหลายวิธีนี้ยังไม่ได้เล่าทั้งหมดนะคะเอารวบๆเลยมาถึงตอนนี้ประมาณหกเดือนเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละพี่นกก็ได้ไปฟิตเนสไปเพราะว่าเพื่อนลูกสาวนะคะเพื่อนลูกสาวจะมีเพื่อนเพื่อนสนิทสนมเนี่ยมาที่บ้านอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่เป็นลูกเพื่อนเนี่ยเซ้าซี้บอกแม่ไปเถอะแม่หนูอยากให้แม่ไปฟิตเนสคือน้องคนเนี้ยเพื่อนของลูกสาวคนเนี้ยก็แบบเซ้าซี้มากจนแบบมากี่ครั้งก็บอกอยากให้เราไปฟิตเนส เราก็เลยตัดสินใจไปนะคะไปเยี่ยมชมนะคะกิจการฟิตเนส แล้วก็โอเคลองเข้าคลาสของเขา แล้วก็เออดีเนาะแล้วเขาก็มีเทรนเนอร์ให้แล้วก็มีนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างพอเราไปเราก็เฮ้ยเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกชอบรู้สึกเฮ้ยทำได้มีเทรนเนอร์มีคนคอยดูแล้วมีคลาสที่สนุกเราเริ่มรู้สึกคำว่าสนุกกับการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่เคยเจอที่ไหนเราไม่เคยมีเออเราก็เลยเราก็เลยแบบได้ออกกำลังกายอย่างถูกวิธีแล้วก็สนุกกับการออกกำลังกายมีการแบบ เพิ่มน้ำหนักในการที่เราจะออกกำลังกายเพราะมีเทรนเนอร์ใช่ไหมเออดังนั้นสุขภาพของเราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆภายในเก้าเดือนที่ผ่านมาไขมันพี่นกออกไปสองกิโลอ๋อแล้วก็มีความแบบแน่นหนาของกล้ามเนื้อมากขึ้นรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดของพี่นกก็คือพี่นกก็ยัง คิดว่า ตอนที่พี่นกเริ่มแรกๆเลยที่ไปนะตัดสินใจไปหลังหลังจากที่เพื่อนลูกชวนไปแล้วก็ตัดสินใจเป็นสมาชิกเนี่ยก็ยังท้าทายอยู่นะเพราะเราทำงานแล้วเราอินกับงานเราต้องเขียนสคริปต์อย่างเงี้ยเวลาต้องนั่งอัดนั่งคิดมาว่าจะพูดอะไรมันจะทะลุไปอีกมิตินึงแล้วยังมีอีกหลายรายการที่พี่นกทำใช่ไหมคะพี่นกก็จะแบบต้องนั่งใช้เวลาอยู่กับคอมจะต้องคิดอะไรให้มันสระตะก่อนแล้วมันถึงจะออกไปเป็นคลิปต่างๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราอยู่ตรงนี้เราก็เลยแบบไลน์ไปบอกน้องที่เป็นเทรนเนอร์เราบอกว่าวันนี้พี่นกไม่ว่างนะคะคือเราพยายามจะเห็นว่างานตรงนี้สำคัญเข้าใจปะแล้วเราก็ปฏิเสธถึงแม้ถึงแม้ว่ามีเทรนเนอร์แล้วนะเราก็ยังปฏิเสธแล้วว่าเออเลื่อนไปเรื่อยๆจนในที่สุดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละเราต้องเลือกว่าการออกกำลังกายเป็นงานที่สำคัญที่สุด เออเพราะอะไรเพราะมันเป็นร่างกายของเราเองอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราต้อง ดูแลเอาใจใส่ มากๆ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 เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่แข็งแรงเราจะมานั่งทำคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยไม่ได้เข้าใจปะพี่เราก็เลยตัดสินใจเพิ่งตัดสินใจได้ประมาณสักน่าจะประมาณสามเดือน ที่ไม่ปฏิเสธไม่เลื่อนถึงแม้ว่ามีงานยกเว้นแบบมีงานอะไรบางอย่างที่เออนั่นนั่นจำเป็นจริงๆอ่ะอ่ะอันนั้นแต่น้อยมากเออก็คือไม่เลื่อนการไปออกกำลังกาย ไปทุกครั้งที่มีนัดที่ตั้งตารางเอาไว้ว่าจันทร์พุธศุกร์เวลานี้เวลานี้ไปทุกครั้งไม่ไม่ผิดเลยครั้งแล้วก็ถือว่าเลือกว่าการออกกำลังกายคืองานที่สำคัญที่สุดเออ อย่างหนึ่งของเราดังนั้นพอพี่นกได้ตัดสินใจเลือกแบบนี้การออกกำลังกายก็เลยกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับพี่นกนี่คือพลังแห่งการเลือกนะคะซึ่งพี่นกอยากจะแบ่งปันให้น้องทราบว่าวันนี้การเลือกในชีวิตประจำวันของเรานั้นส่งผลกระทบต่ออนาคตของเรามากๆพี่นกก็เลยอยากจะให้ความสำคัญกับการเลือกที่จะให้การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของเราเรื่องหนึ่งในแต่ละวันเพราะอะไรเพราะร่างกายนี้คือวิหารของพระเจ้ารวมถึงเลือกกินเลือกดื่มในปริมาณที่เหมาะสมพี่นกดื่มนะคะคืออยากจะบอกว่าในสังคมของพี่นกน่ะเพื่อนทุกวงเลยมีเพื่อนทั้งหมดสิบวง <laughs> นะคะแล้วก็มีแปดวงที่ดื่มเป็นหลักแล้วก็มีแค่สองวงนะคะที่ไม่ดื่มนะมีแปดวงที่ดื่มแต่ว่าพี่นกเลือกที่จะดื่มทุกอย่างใครดื่มไวน์พี่นกดื่มไวน์ใครดื่มเบียร์พี่นกดื่มเบียร์ใครดื่มเหล้าพี่นกดื่มเหล้าดื่มได้หมดแต่พี่นกมีปริมาณที่เหมาะสมที่พี่นกหยุดนะคะแล้วก็ยังคุยกับเขาต่อยังสนุกต่อยังรื่นเริงยังเต้นแรงเต้นกาได้ต่อถึงแม้ว่าพี่นกจะทานแค่นี้เท่านั้นดังนั้น การเลือกนะคะให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายการกินการดื่มของเราในทุกๆวันนั้นเป็นสิ่งสำคัญซึ่งตรงจุดนี้แหละที่พี่นกอยากจะบอกให้ทุกคนว่านี่เป็นพลังที่เราต้องตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ทำงานอะไรก็ได้แล้วเราก็ คือไปเจ็บป่วยที่หลัง แล้วเราจะมาดูแล มาอธิษฐานขอพระเจ้าให้เรามีสุขภาพแข็งแรงอะไรแบบเนี้ย พี่นกคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์นะคะ เรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ แต่เป็นเรื่องของการที่เราต้องมีวินัย ต้องมีการฝึก ต้องมีการเห็นคุณค่าและให้ความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญใหม่นะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่าการดูแลร่างกายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญและเราเองต้องรับผิดชอบในชีวิตของเรา หลังจากที่พี่นกตัดสินใจแบบนี้เนี่ย พี่นกไม่ได้เลื่อนนัดการออกกำลังกายจากกับเทรนเนอร์อีกเลยนะคะ แล้วก็ในพระคัมภีร์เนี่ยได้พูดอย่างนี้ค่ะว่าเราจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้นะ เออ ใครหว่านอะไรก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น คนไหนหว่านหญ้าเนื้อหนังของตัวเอง เราก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าอ่ะในเนื้อหนังของเรานั่นแหละแต่ถ้าใครหว่านย่านวิญญาณนะคะ เราก็จะเก็บเกี่ยวนิรันดร์จากพระเจ้า คราวนี้ในด้านเนื้อหนังเราหว่านอะไร เรากินอะไรเราก็ได้แบบนั้น เรากินของทอดไม่คิดเลย เรากินของน้ำมันไม่คิดเลย เราก็เป็นไขมันความดันนะคะ ซึ่งเราก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากการที่เราหว่านถูกไหม แต่เราเราหว่านแบบมีวินัยในการเดินในการออกกำลังกายในการเลือกกินนะคะ เราก็จะเก็บเกี่ยวในเนื้อหนังนั้นว่าโอเค สุขภาพเนื้อหนังเราก็จะสมบูรณ์แข็งแรงได้เนาะ สิ่งที่เราหว่านลงไปในร่างกายของเราวันนี้ เราก็จะเก็บเกี่ยวในอนาคตแน่นอน เมื่อเราออกกำลังกายหรือเราเลือกกินอย่างเหมาะสมนะคะ สุขภาพของเราก็จะแข็งแรงแล้วก็มีสัดส่วนที่ดีนะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้นเราก็จะเดินเหินได้ปกติ เมื่อเราอายุ เก้าสิบ เนี่ย ร่างกายเรายังดูเหมือน หกสิบเจ็ดสิบ ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการอธิษฐาน มันไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์นะ แต่มันเป็นเรื่องของการเลือกค่ะ เป็นพลังของการเลือกที่จะทำตั้งแต่วันนี้ ทำตั้งแต่ตอนนี้อย่างสม่ำเสมอทุกวัน น้องๆคะ วันนี้พี่นกอยากจะเชิญชวนทุกคนให้พิจารณาเรื่องราวที่พี่นกเล่านะคะ ว่าพี่นกให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายของพี่นกเนี่ยเป็นงานอย่างหนึ่ง แล้วก็ถ้าวันนี้น้องกำลังละเลยเรื่องนี้ พี่นกก็อยากให้น้องกลับมาสนใจเรื่องนี้และให้การดูแลสุขภาพเป็นงานสำคัญของน้องอีกงานหนึ่งนะคะ นี่เป็นพลังแห่งการเลือกให้น้องจัดลำดับความสำคัญใหม่ ให้การออกกำลังกายและการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และการพักผ่อนเพียงพอเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องรอง แต่ว่าเป็นเรื่องอันดับแรกเลยนะคะ ในการดำเนินชีวิตอย่างสมดุลค่ะ แล้วก็ให้เราดูแลพระวิหารของพระเจ้า ดูแลร่างกายนี้อย่างดีที่สุดนะคะ เพื่อเราจะสามารถรับใช้พระองค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตนะคะ โอเคค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ที่จะสวยและรวยมาก เราจะเดินไปกับพระเจ้าด้วยการหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุขทุกๆวันค่ะ